สวัสดีค่ะ อยู่กับคลิปหรือช่องพี่พันธ์อีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้เนี่ยเรามี challenge ก็คือจะเป็นเด็กกำพร้าให้คนมารับเลี้ยงค่ะ ก็คลิปนี้ก็ทุกคนอาจจะคิดว่ามันซ้ำกับคลิปที่แล้วที่พี่เป็นเด็กกำพร้าแล้วไปปล้นบ้านเขาแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ค่ะ จะเป็นเด็กกำพร้าให้เขารับเลี้ยง ไปดูกันเลย พี่ก็จะทำหน้าตาเป็นแบบนี้ผมก็จะเป็นแบบนี้ส่วนชุดเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ หน้าตาเดี๋ยวมันอาจจะหายากนิดนึงนะคะ เราก็เลยจะไม่เปลี่ยนนะคะเราจะเปลี่ยนให้เป็นชุดเด็กกำพร้าแบบไหนดีมีสองแบบ แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะผมดูเป็นกางเกงเข้าไปหน่อย นี่เราต้องแบบนี้ มันจะได้คนผมเป็น โน แต่งตัวอยู่แท้ๆอย่าค่ะคุณขอร้องขอร้องอย่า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  นะคะตอนนี้เราก็จะทำให้ตัวเล็กประมาณนี้นะ แล้วก็เขียนว่า มาดูเดินไปทั่วๆรับเลี้ยงได้ไหมอ่ะเป็นลูกบุญธรรมก็ยังดี โอ้ยช่วยด้วยผมเป็นเด็กกำพร้า ช่วยด้วย คุณใครคะเนี่ย เขาทำอะไรกันคะ ช่วยหนูด้วยหนูเป็นเด็กกำพร้า ป้า ป้าหน้าแก่กว่าหนูอีกนะเอ้ยป้ารับเลี้ยงก่อน โอเค เขียนชื่อให้มันง่ายขึ้นก็เลยว่า เด็ก กำพร้านะคะเด็กกำพร้า แล้วก็จะว่าเป็นที่ที่มี คนเยอะๆหรือสถานรับเลี้ยงเด็กอุ๊ยตัวนี้ ร้านขายอาหารขนม เหยียบเขาเลย หนูเป็นเด็กกำพร้าช่วยด้วย เขียนว่า รับ เลี้ยง หน่อยนะ แล้วเข้าไป เนี่ยรับเลี้ยงผมหน่อยนะแม่ รับเลี้ยงหน่อย อ่ะ รับเลี้ยงไหมรับปะ รับเปล่า รับหรือไม่รับเนี่ย ได้สิเย้ ยอเย่เย่ไหมเอกเย่หรือไปโทรได้ แต่ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาช่วย เราขายของนะ โอเค ไปจ้าเดี๋ยวเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดแบบเรา โอเคโอเค ชุดแบบเขาเหรอ ชุดไหนอ่ะ แป๊บนะ ชุดสีแดงๆเหรอ แดงๆ ประมาณนี้ปะ แดงปะมันแดงพอยัง หรือมันไม่แดง หรือมันแดง แดงไหม มันแดงหรือเปล่า มันเปลี่ยนไม่เป็นอะ ไหม หรือไม่แดง อันเดี๋ยวเรา ขออู้งานนะคะ ตัวสูงอีกนิดนึงไม่ได้หรอ จะได้เสิร์ฟอาหารได้ ให้ลูกค้าได้ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูกินนมเยอะๆนะคะ นี่กินนมแบบรวดเร็วนี่มาแล้วมาแล้วมาสูงมาก เด็กกำพร้าต้องเป็นเด็กเสิร์ฟสิคะเด็กเสิร์ฟ เอาโดนัท โดนัท หนึ่ง โดนัทหนึ่งที่ โดนัทอยู่นี่ ทำทรงอย่างเฟี้ยวเห็นแล้วว่าพี่มันเปรี้ยวนะทำทรงอย่างเฟี้ยว นี่ไงนี่ โดนัท ปีนแล้ว <laughs> ปีนแล้ว โทษทีพอดีไม่มีเน็ตค่ะ เอา ค่ะ อะไรคะเนี่ย เอามาแล้วมาแล้ว เอา โอเค เฮ้ยเขาเฮ้ยอะไร เขาเฮ้ยอะไร หยัง อ๋อ นัก ทหาร มีด้วยเหรอนักทหารตำรวจโอ้ยจะบ้าตาย มีหลายอย่างเลยค่ะ ขออุ้มงานกินขนมปังได้บ่ อุ้มงานกินขนมปัง สักนิดสักหน่อย โอ้ยไม่มีเน็ต มีหลักฐานไหม ใช่ โดนัทหนึ่งชิ้น โดนัทหนึ่งชิ้น โดนัทหนึ่งชิ้นให้เลยจ้า เอามาแล้วมาแล้ว อ่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ ขึ้นไปข้างบนเพื่อเปลี่ยนชุดไปเที่ยวกัน เราก็จะพิมพ์บอกเขาว่าสวัสดีเราถ่ายคลิปอยู่ เรา ถ่าย คลิป อยู่ อ้าวทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ เป็นไงกันบ้างคะ สนุกหรือเปล่าระหว่างการเป็นเด็กกำพร้า หรือทุกคนจะให้พี่เปิดอะไรก็ได้นะคะสำหรับพี่เนี่ยพี่อยากเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้ามากเลย นอกจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยก็อยากเปิดโรงพยาบาล แล้วนะนอกจากการอยากเปิดโรงพยาบาลเนี่ยก็อยากเปิดโรงเรียนอีกใครอยากให้ทำอะไรมากสุดพี่จะทำอันนั้นก่อนเลยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอบอกคนอื่นที่รับเลี้ยงเราก่อนนะคะว่าเราถ่ายคลิปอยู่จริงๆ เชิญนั่งเลยนะคะ นี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเนี่ยที่จะ เอาเขาถามเหรอ ใช่ ติดตาม เรา ไหม เรา ชื่อ P U N C H 986 F ใน ยูทูบ เราชื่อ 986 ใน YouTube PVCS 986 เธอมี ไม่ รูป โปรไฟล์เด็ก ผู้หญิง เสื้อ รูปโปรไฟล์เด็กผู้หญิงเสื้อแดง ไปแล้วนะ